สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ FC แฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะพี่น้องครับ มาแจ้งข่าวครับพี่น้องครับ แจ้งข่าวด่วน เพจใหญ่แจ้งแล้วครับ แจ้งเกี่ยวกับอะไร แจ้งเกี่ยวกับงานนะฮะ ไลฟ์เฒ่าแก่น้อยนั่นเอง มาแล้วนะครับ มาแล้ว กะข่าวนี้ก็เคย <coughs> เว้าจากันไปแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ ในส่วนของเฒ่าแก่น้อยนะครับ สาหร่ายเฒ่าแก่น้อยที่ได้ตกลงงานกัน สิให้พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ ไลฟ์ขายสินค้า นี่ บอสโจแล้วก็แจ้ง แล้วก็ทางเพจเฒ่าแก่น้อยคลับเลยนะครับ ผู้ติดตามนะฮะ 7.9 แสนนะ ถูกใจ 7.5 แสนคนนะครับ เพจใหญ่เพจหลักครับ แจ้งแล้วครับพี่น้องนะ เฒ่าแก่น้อยเพจบริษัทเลยนะครับ แจ้งว่า เฒ่าแก่น้อยพาม่วนซิ่งไปกับพ่อโจ บ้วนแล้วม่วนซิ่ง <laughs> ม่วนซิ่งนะครับ ไปกับพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋ง โอ้ เขาเจ้าคือเว้าดีเลยวะ <laughs> ม่วนซิ่งเลยเด้ เอ้าวะ แอดมินเขาเจ้าคือดีเด้วะ เนาะ มันเป็นแบบ มันเป็นภาษาที่แบบว่า ภาษาที่เข้ากับคาแรคเตอร์พ่อโจน้องอิ๋งไหม ม่วนซิ่งไปกับพ่อโจและน้องอุ๋งอิ๋งพุ้นเด้ เออว่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพวดนะครับ งานนี้สนุกแน่นอน มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษในไลฟ์บอกเลย ห้ามพลาดเนี่ย เตรียม F กันรัวๆ พุ้นแล้ว พบกันวันที่ 19 มีนาคมนี้ 2567 เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา เฟซบุ๊กแฟนเพจนะครับ เฒ่าแก่น้อยคลับ นี่ หรือ TT TikTok นะครับ เฒ่าแก่น้อยคลับเหมือนกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวก็แชร์กันให้ว่อนนะ ดู <laughs> คอยดู มื้ออื่น มื้ออื่นครับ 6 โมงแลงฮอดทุ่มหนึ่งครับ ผมว่าแชร์กันให้ว่อนนะ F กันสนั่นเลยอ่ะ พรุ่งนี้คอยดูเหอะนะครับ แล้วนะครับ ผมสิอ่านในโปสเตอร์ให้ฟังนะครับ เฒ่าแก่น้อยพาม่วนซิ่งไปกับพ่อโจและน้องอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ทางเฟซบุ๊ก TikTok ของเฒ่าแก่น้อยคลับนี่นะครับ ของเพจหลักพะนะ เดี๋ยวแชร์กันมาอยู่แล้วนะครับ ผมขึ้นให้เบิ่งแล้วพี่น้องจำไว้บ่เนี่ยนะครับ รับฟรีตุ๊กตาเฒ่าแก่น้อยนะครับ เมื่อซื้อเซ็ตยกลัง นี่ <laughs> เอาแล้ว พี่น้องเฮายังสาย F บ่เนี่ย แต่ว่าพ่อโจกับน้องอิ๋งไปไส สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปไสเนี่ย ไลฟ์อีหยัง หรือว่าไปเฮ็ดงานไสเนี่ย สนับสนุนกันเต็มที่ เอาให้ควักนะครับ แอปดำนี่ตะกร้าแตกกันสนั่นปั่นพืดนะครับ แชทนี่แตกเด้งสนั่นรั่วไปเบิดอะ ลองเบิ่งว่า โอ้ย โอ้ย แต่อยากหัวตัวนะครับเนี่ย power bank นะครับมีสิทธิ์นะครับ power bank 10,000 มิลลิแอม30 รางวัลไงพี่น้องครับบัตรชมภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์20 รางวัลรางวัลละ2ใบเนี่ย นี่เป็นได เสร็จเลยนี่คือแง้มแง้มมาแล้ว และไม่แน่นะครับระหว่างไลฟ์เนี่ย อาจจะมีเพิ่ม มีเพิ่มนะครับแล้ว FC เฮ้าเนี่ยคิดว่า จังไดครับนี่นะครับแล้วแบบสาหร่ายแซ่บเด้มีหลายรสชาตินะครับ โอ้ผมว่าม่วนเสื่อนฮาแน่นอนเพราะว่าผมเบิ่งจากภาษาที่ <laughs> แอดมินแล้วเขานี่ <laughs> พาม่วนซิ่ง นะครับถ้าสมมุติว่า เพิ่นให้พ่อโจกับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย นะครับ เพิ่นให้ไลฟ์แล้วเนาะ ถ้าเพิ่นประสบผลสำเร็จเนาะ สมมุติว่าเพิ่นตั้งยอดไว้ส่ำนี้ แล้วยอดมันหมดฟึบ โอ้โห ผมว่าตามมาอีกและจะไม่ใช่แค่แบรนด์นี้ อาจจะมีแบรนด์อื่นมานำก็ได้ คือไม่เหนือบ่ากว่าแรง สายขบเคี้ยว <laughs> ผมก็สายขบเคี้ยวนะครับสายขบเคี้ยวไม่พลาดแน่นอนเอฟกันเป็นลัง <laughs> ผมเชื่อได้เลยเพราะว่าเด็กเล็กเล็กน้อยเนาะนะครับน้องนุ่งลูกหลานแม่พ่อแม่เอฟไปให้ลูกหลานทุกคนกินได้ปะเนี่ยนะครับมันมีหลายรสชาตินะทุกคนเตรียมไว้เลยนะมีหลายรสชาติเตรียมไว้เลยพรุ่งนี้ 18 นาฬิกา 19 นาฬิกา ทางเพจเพิ่นนะครับเดี๋ยวก็มีการแชร์กันนะบ่ต้องห่วงเดี๋ยวก็สิมาเว้าคลิปอีกคือเก่าเว้าจนแบบว่ามันท่องจำบทสวดมนต์พุ่นน่ะซุมื้อเนี่ย เอาบางทีล่ะ กะโอเคพี่น้องครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้สำหรับ น้องอิง ตอนนี้อีหล่าไปใส่เสียงแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนเนาะนะครับเบื้องหลังนะครับพ่อโจ นะครับเสี่ยนนท์แล้วก็ ทุกๆคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับกับการสร้างผลงานเพลงนะฮะ ผู้บ่าวคนแรกนะครับเป็นงานเพลงอินดี้เพลงที่2ของน้องอุ๋งอิ๋งภายใต้ลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเพลงแรกก็คือ ผู้บ่าวคนแรกเอ้ยบ่แม่น <laughs> โอ้ย คนนายโอ้ย แอนเพลงเนี่ยผู้บ่าวคนแรก <coughs> นั่นงานมาอีกแล้วปวดเตยอีกแล้วเดี๋ยว <coughs> อะไรล่ะ เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อ เพลงแรกเนี่ยเป็นเลือกเขาสาอ้ายนะครับ ก็ย้ำอีกเทื่อนึงว่าเพลงเลือกเขาสาอ้ายนี่ก็ช่วงนี้เด้ แต่ว่าเป็นช่วงกุมภานะครับ เป็นคนหย่อนมาก็ถือว่าเป็นช่วงต้นปีคือกัน แล้วก็เป็นการสร้างสถิติคือ 1 วันเนี่ย ยอดทะลุนะครับ คือทะลุ 2-3 ล้านวิวอะนะครับ <coughs> หาที่ไหนได้นะครับ แล้วก็ไม่แน่ เพลงเนี้ยผมฟังท่อนบางท่อนที่บอสโจเล่าทายลงอะนะครับ ถ่ายเป็นคลิปรีวลงอะทางเฟซส่วนตัวเราอะ เมโลดี้มันแบบโอ้โหขึ้นลงมากเลยนะ เมโลดี้มันอะนะครับทำนองมันอะมันขึ้นลงแบบ มันว่ามันแบบฟื้ดธรรมดาเนาะฟื้ดธรรมดา แต่ว่านี่มันแค่บางวรรคมีถึงประมาณ3ท่วงทำนองอ่ะ3เมโลดี้อ่ะโอ้โหเป็นตะลองยากขนาดครับพี่น้องครับ เพลงเลือกเขาสาอายเนี่ยกะสิบ่ยากปานใดคือแบบเนิบๆธรรมดานะครับ ธรรมดาแล้วก็มีลูกเอื้อนเป็นสไตล์อินดี้แบบธรรมดา แต่ตรงเนี้ยเมโลดี้มันลึกกว่าเดิมนะครับ ลึกกว่าเดิมมาก และแต่ละท่อนเนี่ยมันมีหลายเมโลดี้มาก ฉะนั้นเป็นกำลังใจให้นะครับกำลังใจน้องอิงนะครับเป็นกำลังใจให้เบื้องหลัง ผู้คุ้มรองนะครับ ทุกคนที่แน่ๆนะครับบอสโจเป็นพมุกพ่อบ้านประธาน <laughs> นะครับหลังจากนอนสลบสลายไม่กับเสียนนท์มาจากโคราชมานี่ฟึบแล้วใส่เสียงแล้วฟึบก็สิไปหนาการหนางานนะครับ เพื่อที่จะซ้อมโชว์นะครับถ้าเบิ้งนะครับถ้าเบิ้งคลิปจากทางช่องหลักบอโจแล้วก็ไล่อยู่ในไล่เห็นบ่แม่นความผมบอกบ่ <laughs> เราจึงไล่กันยังว่าเราไล่อันนี้เราไล่แล้วก็เพิ่งลงไล่ไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนครับพี่น้องครับจังไหนออกมากะขอให้ติดมาแรงบึมๆกันสู่อัน แล้วก็ตอนนี้ผลงานเพลงของผีแม่นมณีวันนะครับ อย่าลืมเด้จะ 200,000แล้วนะครับ ตอนนี้ 7 มาแรงนะครับ1ผมบอกไว้เนี่ย 190,000นะครับเดี๋ยวจะ 200,000แล้ว ฉะนั้นเป็นกำลังใจกัน แล้วก็จังไดอย่าลืมมืออื่นนะครับ กลุ่มปิดมีโชว์เป็นสตอรี่พ่อโจน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ3 มื้อชุด3 มื้อจัดไปเลยครับหลักกะเริ่มตั้งแต่6โมงนะครับ6โมงถึง1ทุ่มนะครับเฒ่าแก่น้อยเตรียม FFF กันเลยขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ